หมออั้มขยี้ประเด็นร้อนคลิปเสียงหมอณวัฒน์ขอบอกเลยว่า จากกระแสร้อนแรงของณวัฒน์ อิสรไกรศีลกับคุณหมอที่มีคลิปเสียงหลุดว่อนโซเชียล จนกระทั่งต่อมาทางด้านโรงพยาบาลออกมาชี้แจงว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของทั้งสองฝ่าย ไม่มีการไล่ออกรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแค่ลาพักร้อนขณะที่นายณวัฒน์ออกจากโรงพยาบาลแล้วเช้าตรู่วันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ ด้วยความสมัครใจนั้นล่าสุดหมออั้มอิราวัต อารีกิจแสดงความคิดเห็นถึงกรณีข้างต้นผ่านเฟซบุ๊กไว้ว่าฟังคลิปคุณหมอ ที่คุยกับพี่ณวัฒน์แล้วผมพูดแบบกลางๆหลังจากได้ฟังเลยนะครับว่าคุณหมอพูดถูกแล้วและพูดปกติ สุภาพมากผมเป็น เอฟ ซี พี่ณวัฒน์อยู่แล้วนะครับถ้ามีบทสนทนาแค่เฉพาะในคลิปคุณหมอที่เจรจาขอให้พี่ณวัฒน์กลับบ้านด้วยอาการของพี่พ้นขีดอันตรายแล้ว และทรัพยากรการแพทย์ขณะนี้ไม่เพียงพอทั้งกำลังคนสถานที่และอุปกรณ์มีคนที่เป็นหนักกว่าเคสพี่ณวัฒน์ ต้องการการดูแลใกล้ชิดกว่าพี่รออยู่จำนวนมหาศาลครับอันนี้ขอไม่ดราม่านะครับผมเห็นใจทีมแพทย์ คุณหมอในคลิปเสียงพอๆกับเข้าใจและเห็นใจพี่ณวัฒน์ขอให้หาทางออกร่วมกันได้ และหายจากโรคภัยโดยเร็วครับพี่ประเด็นแพทย์ระดับผู้บริหารต่อสายโทรมาขอเองผมว่าไม่แปลกนะและเขาใช้คำว่าทีมแพทย์อาจมีการคุยกัน ประเมินกันและแจ้งพี่เขาแล้วสำหรับผมหมอผู้บริหารโทรสายตรงมาเองเข้าพบโดยไม่จำเป็นเราไม่ทำกันช่วงนี้ครับโดยเฉพาะกับเคสโควิด ผมว่าเป็นการให้เกียรติคนไข้ด้วยซ้ำนะครับถ้าเขาจะสั่งให้ออกจริงๆไม่ต้องโทรยังได้เลย ให้ทีมแพทย์ไปกดดันทะเลาะกับคนไข้เองรายละเอียดอื่นๆอีกหลายมุมรอฟังเจ้าตัวคู่กรณีดีกว่าครับ นี่ผมกำลังหาข้อมูลครับว่าใครอัดเสียงใครปล่อยได้รับความยินยอมหรือไม่